ว เก็บชม โอ้ยหนาว กลัวเลยนะคะ ออกมานอกข้างนอกกลัวมากเลย เมื่อวานนี้ คอเสียงแหบเสียงแห้งนะคะ สวัสดีค่ะ ออกมาเก็บชม โอ้ยหนาวนะคะ หนาวหนาวหนาวคงสงสัยจะไม่สบายแหละออกมาหาเรื่องอีกแล้ว ออกมาหาเรื่องอีกแล้ว ออกมารับ ชมวิวบ้างก็ไม่ได้เนาะ ฟังเสียงนก เสียงกานะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหหนาวหนาวหนาวสงสัยจะไม่สบายหรือเปล่า เอาอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย Welcome hello everyone สวัสดีค่ะ หนาวมากๆเลยนะคะ เรามาฟังกันว่ามีนกอะไรบ้าง อ่าสวัสดีค่ะ ใครเอ่ย ที่ออกนอกบ้านไม่ใช่อะไรนะคะ ไปดูจดหมาย <laughs> หนาว อากาศบวกแค่สามองศาเองนะคะ หนาวมากๆนั่นน่ะเสียงนกบินปรึบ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 สวัสดีค่ะ อู้เย็นมากๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเข้าไปแล้วนะคะ สิบห้านาที ไม่ไลฟ์นานนะคะ เพราะว่าคลิปเก่าก็ยังไลฟ์ยังโหลดไม่เสร็จเลย หนาวหนาวหนาวกำลังใจเริ่มเริ่มเสียงกระจิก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 นะคะ Saranya Thaemphudsa ประมาณนี้นะคะ อืมขอบพระคุณค่ะ มาเร็วมาเร็วกระจิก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  ลมมันแรงนะคะ ลมแรงแรงแรง ขอ แอบลมอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน <laughs> สงสัยต้องได้เข้าบ้านแอบชมนก เจ็บคอนะคะ เมื่อเช้าเจ็บคอ ก็ไอก็หอกก็แหบ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมาเป็นกำลังใจให้สรัญญาค่ะ เพราะว่าถ้าจะใช้มือ รีวิวนกก็หนาวนะคะ หนาว ไม่ได้เห็นได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหนก็ไม่ทราบนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะตั้มบ่ อ๋อสวัสดีค่ะ คุณตั้ม ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แวะเข้ามา เคยเห็นกันบ่น้อนี่ อ่า มาจากไหนเอ่ย อยู่เมืองไทยหรือเปล่าคะ ที่นี่ Luleå Sweden นะคะ ยังหนาวอยู่เลยค่ะ หิมะ ก็ตกนะคะ บางพื้นที่หิมะลงนะ แต่ที่นี่ก็อากาศบวกแค่สามองศานะคะ เย็นมากๆ ใส่สองสามชั้นแล้วนะคะเนี่ย <laughs> กางเกงชุดกันหนาวก็ต้องลื้อเข้ามาใช้ ก็ยังโชคดีนะคะ ยังไม่ได้เก็บ หิมะก็ยังอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ จะโชว์หิมะนะ หิมะก็ยังอยู่นะคะนี่ หิมะก็ยังไม่ละลายนะคะ โอ้ย สวีเดน เย็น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  ตรงนี้นะคะ นกไก่ฟ้าแล้วก็ สุนัข หมา หมาป่าก็มาแถวแถวนี้แหละนะคะ นกก็ หาอยู่หากินแถวแถวนี้แหละ เวลาขณะนี้ก็สี่โมงเย็นกับห้าสิบนาที เวลาท้องถิ่นสวีเดน ขอบพระคุณคุณตั้มนะคะ แวะเข้ามาทักทาย โอ้โหหนาว <chuckles> เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น เอ๊ะ นกก็เงียบนะคะ เพราะว่าเขาคงหลบหนาวกันแล้วแหละเนาะ เหมือนเรานี่แหละ <chuckles> กินยาสตาบวมเลยนะคะเนี่ย โอ้ เพราะว่าเจ็บคอมากเลยนะคะ หิมะก็ยังอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ เย็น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  หนาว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  เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ถ้าเราแข็งแรงนะคะ ลมแรงหิมะแรงแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไรเนาะ พอละ พอจะไม่สบายนี่ก็แป๊บเดียว ลมชิวหน่อยเดียว หนาวเข้ากระดูกเลย เสียงนก เสียงนก เอ่อ นกเอี้ยงนะคะ ขึ้นเก็บชั่วโมงนะคะ สรัญญา เพราะว่าชั่วโมงก็เห็นหายไปวันละสองสามชั่วโมง วันนี้ขึ้นมาหนึ่งชั่วโมง <chuckles> ชั่วโมงก็ไม่ขึ้นแบบ เขาเรียกอะไรนะคะ ไม่มีแรงจูงใจเนาะ <chuckles> ชั่วโมงไม่ขึ้นพอจะจูงใจให้วิ่ง ออกข้างนอกเลย ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะเนาะ ชั่วโมงนะไม่ขึ้นเลย ก็แปลกใจดีเหมือนกันนะคะ อืม นกเขาก็ไปหาทำรังกันแล้วนะคะ ก็เงียบๆ นี่นะคะ ไม่มีที่ตั้ง มีที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ ยังหนาวอยู่นะคะ ยังหนาว ยังหนาว ยังหนาวอยู่ โอ๊ย <laughs> ยังหนาว ยังหนาวอยู่ วันวานยังหนาวอยู่ ไม่ใช่วันวานยังหวานอยู่นะคะ อีกห้านาทีสรัญญาก็จะลงแล้วนะคะ ไปแอบชมนกกันดีกว่านะคะ Hi Luleå Sweden ฮู้ฮู้ very cold หนาวมากๆ <laughs> หนาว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  ขอบคุณคุณตั้มนะคะ ขอบคุณคุณตั้มมาเป็นกำลังใจ จอดไว้ตรงนี้ฟังเสียงนกกัน โอ้ดูนะคะดู นี่กางเกงกันหนาวนะคะ หนาว ลบสามสิบสี่สิบองศาก็เสื้อผ้าตัวเดิมนะคะ <laughs> บวกสามองศาก็ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> นกเอ็นทีตาเขามานะคะ เอ็นทีตาท่านทีตา เดี๋ยว ไปแอบดูเขาตรงโน้น ฮัลโหล นก นกยี่ห้อนี้เขาไม่ค่อยกลัวคนนะคะ เฮ้ยก็มัน อันนี้ <laughs> อันนี้โบรเมส เสียงรถนะคะนั่นนั่นมามา come to come sit come sit come sit ตรงนู้นก็จะเป็นป่านะคะนู้นก็ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะเป็น แม่น้ำเล็กๆนะคะ ฮัลโหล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  Hi älsklingen. ฮัลโหลฮัลโหล กรึบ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 อยู่นู่นนะคะนั่น ฮัลโหลฮัลโหล ฝากกดแชร์กดเลิฟกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านใดชอบหิมะก็มี วิดีโอคลิป มาไลฟ์สดนะคะ อุ๊ยนู่นนู่นนู่น <laughs> คิดว่า หิมะเยอะแยะ สวยๆนะคะ แต่มันหนาวนั่นแหละเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเจ็บเจ็บ จะเจ็บคอก็ยอมทนนะคะ <laughs> ฮัลโหล อันนี้ท่านกุ๊กใส่นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล อันแน่เสียงหวานด้วยนะ เจี๊ยบ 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 อันนี้ก็รังเขานะคะ ท่านกุ๊กใส่ ท่านกุ๊กใส่เขาก็อยู่ที่นี่แหละ โอเคนะคะ ขอบพระคุณคุณตั้ม เฮ้ยก็มันอันนี้เนี่ยเนี่ยโบรเมสเขาสวยมากๆเลยนะคะ สรัญญาว่าเขาสวยที่สุด <laughs> พอทีนี้ก็มีนกชนิดใหม่มาเรื่อยนะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ Tack så mycket igen för att ni tittar. Vi ses nästa videoklipp. Bye bye. สวัสดีค่ะ Thank you everybody. See you next time again. Later, later.